ครับสวัสดีนะครับนะเจอกันเช่นเคยนะครับช่องตะไบชาแนลนะครับโดยครูสัปนาเนาะนะครับนะวันนี้เดี๋ยวจะพามามาเขียนหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมโดยใช้วงเวียนนะครับนะแบ่งส่วนโดยใช้วงเวียนง่ายๆนะครับนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเขียนยังไงหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับนะการเขียนหกเหลี่ยมนะครับ นะเขียนเส้นล่างก่อนนะครับ หกเหลี่ยม diameter หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ จุดศูนย์กลาง diameter หนึ่งร้อยยี่สิบครึ่งหนึ่งก็เท่าไหร่ครึ่งหนึ่งก็หกสิบ ห้าสิบหกสิบ อ่าอยู่ตรงนี้ ครับ นะ วงเวียนก็ต้องแข็งๆไงนะวงเนี้ยวงเวียนอ่อนนี่ นะครับมันเคลื่อนหมดนะครับกลางมาที่ ระยะหกสิบตรงนี้ นะครับเห็นไหม ครับแล้วก็วงนะครับ มา ต่อมาแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งแล้วก็จิ้มตรงนี้นะครับ นะ กลางวงเวียนออกไปให้มันเลยครึ่งเนี่ยให้มันเลยครึ่งนะครับ นี่ให้มันเกิดจุดตัดตรงนี้ หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่นะครับ นะ จุดนี้ มาจุดนี้แบ่งครึ่ง นะครับขีดเป็นเส้นล่างก่อนนะครับอ่า ต่อมานะครับ เราจะได้จุด จุดตัดหนึ่งสอง สาม สี่นะครับต่อมาทำยังไง อ่านี้ นะครับคืองา นะครับ หนึ่ง สองเห็นไหมครับนะ มาขีดฝั่งนี้ นี่ นะครับนี่ เราก็จะได้จุดตัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกครับ ต่อมาแล้วก็มาลงเส้นเต็มได้นะครับ ลงเส้นเต็มหนักได้เลยง่ายๆเลยครับหกเหลี่ยม เอาดินสอจิ้มไปก่อนจิ้มตรงจุดมานี่นะครับแล้วก็เอาไม้บรรทัดเข้าไปนะครับเข้าไปชนแล้วก็ขีด นี่ เอาดินสอจิ้มจุดก่อน
เอาไม้เข้าไปชนนะครับ ก็ขีด
อ่าครับเสร็จเรียบร้อยรูปหกเหลี่ยมนะครับ เขียนรูปหกเหลี่ยมโดยใช้วงเวียนนะครับง่ายๆเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยรูปหกเหลี่ยมนะครับอ่าก็ลองฝึกดูนะครับนะ อ่ะคลิปนี้นี้ก็ จบเพียงนี้แหละ <laughs> นะครับอ่าไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับหรือว่าเข้าไปดูอ่าอ่าคลิปต่างๆในในช่องผมได้นะครับเรื่องงานเขียนแบบเบื้องต้นพื้นฐานมีเยอะนะครับทำให้ศึกษานะครับ อ่าไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ